สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกๆ คน สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้มาทำอะไรแต่เช้า อันนี้คือจะกลับแล้วนะ มาเอาลำมันนะคะ เอาลำมันไปปลูกฟากโน้น ช่วงเช้าๆ ทำงานตัวเอง ช่วงสายๆ พ่อใหญ่สิงห์ไปช่วยงานพระนะคะ วันนี้นี่ไม่รู้จะมีอะไรทำหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ฟังนี่มันงานที่เป็นที่ช่วยได้อะ มันเบาแล้วนะคะ ที่นี้ก็เหลือที่เป็นส่วนของพระอาจารย์ คืองานออกเหล็กเชื่อม งานเชื่อม <coughs> ก็เลยมาเอาลำมันนะคะ ไปปลูก เมื่อวานนี้ฝนตก เนี่ยค่ะ ตกอะไรให้เหมือนไม่ตก คือมันไม่แรงนะคะ มาที่นี่มันไม่แรง มันไปแรงที่กกตูม ฝนนะคะ มันมีแฮง มันมีแฮงมาแถวนี้ ดีเจอหมดนะคะ คิดว่าอยู่สวนเฮาแห้ง พอมาเบิ่งแล้ว โอ้ อันนี้เป็นสวนแม่สกาย มันแม่สกาย มาดูนะคะว่ามันชุ่มไหม เดี๋ยวขออนุญาตใช้เท้าเขี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย ก็ดีกว่าไม่ตกค่ะ ชุ่มนิดนึงก็ดีกว่าไม่ตกซะเลย พ่อใหญ่สิงห์กำลังจะมา ตรงนี้เป็นสวนมัน สวนมันแม่พีนะคะ สวนมันแล้วก็สวนยางเขา ดูทรงแล้วเขาก็น่าจะเอาไว้เป็นมัน 2 ปีเหมือนเรา เพราะว่าเขาตัดแล้วเขายังไม่ถอนนะคะ ป้งยอดหมดแล้วค่ะ ราคามันตกต่ำขนาดนัก ราคายางก็ได้ยินว่าร่วงเหมือนกันนะ เช้านี้มีความชื้นด้วยนะคะ มาลุ้นตอนบ่าย เพราะว่าฝนนะคะ ถ้าจะมีก็มีตอนบ่าย มาลุ้นกันนะคะ ว่าบ่ายนี้เนี่ยจะมีฝนหรือเปล่า แต่ก็มีความชื้นอยู่นะคะ อากาศกลางวันนี้ไม่ต้องพูดถึง ร้อนมาก เดี๋ยวกลับไปนี้ ที่กลับไปเร็วนี่จะไปเตางอยนะคะ พอดี จะไปซื้อของมาเพลด้วย แล้วก็ซื้อน้ำนะคะ เอามาไว้ น้ำหวาน เอามาทำน้ำปานะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆ มันเหนื่อยเนาะ มันร้อนด้วยนะคะ พระอาจารย์ทำงานก็ต้องมีทุกวัน อะไรที่เรามีกำลังนะคะ พอที่จะช่วยได้ ก็ทำบุญไปในตัวค่ะ ตามกำลังทรัพย์ของเรา นี่ ไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้หนุ่มรถไถพ่อใหญ่สิงห์มาแล้ว มีเจ้าปึ๊ดนำหน้า <coughs> เมื่อวานนี้กกตูมนะคะ ตกหนัก ฝนน่ะ ตกอย่างแรง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวันนี้จะมาถึงคิวกกอก เดี๋ยวกลับไปนี้ไปเตางอยก่อนค่ะ คือเพลนี้เพลทุกวัน <coughs> น้ำปานะก็มีทุกวัน น้ำปานะบางวันผู้ใหญ่ก็ปั่นกล้วยบ้างนะคะ ปั่นแตงโมบ้าง ตามของที่เรามี <laughs> ปิดโม่งแล้ว <laughs> พุ้นนะ โอ้ เออ มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ